ในปัญหาทางทัศนศาสตร์เรขาคณิตนะครับ ในปัญหาทางทัศนศาสตร์ เรขาคณิตนะครับ เนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับ กฎ นะ ที่สำคัญ อยู่2ข้อ นะครับ จริงๆอาจจะรวมอีกอันหนึ่งเป็น3ข้อก็ได้นะครับ อันที่1ก็คือเรื่องของ กฎ การ สะท้อน นะครับ และ กฎ การ หักเห นะครับ ส่วนข้อที่3ที่บอกว่าจะรวมไปในนี้ด้วย ก็ได้ก็คือ จะเกี่ยวข้องอย่างสำคัญกับ หลัก การ เกิดภาพ นะครับ เกี่ยวข้องกับ สิ่งที่เรียกว่าหลักการเกิดภาพนะครับ สำหรับกฎการสะท้อน สำหรับกฎการสะท้อน นะ ก็เกี่ยวข้องกับ สมการที่บอกว่า มุมตก ใช่ไหมครับ เท่ากับ มุมสะท้อน นะครับ กฎการหักเห จะเกี่ยวข้องกับกฎที่เราเรียกว่ากฎของสเนล ใช่ไหม Ni sin theta i นะครับ มีค่าเท่ากับ nr sin theta r นะครับ ส่วนอันสุดท้ายคือกฎการเกิดภาพ นะ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่เราบอกว่า ภาพ นะ เกิด ที่ ตำแหน่ง ที่ แนวแสง ตัดกัน นะครับภาพเกิดที่ตำแหน่งที่แนวแสงตัดกันเพราะฉะนั้น ปัญหาทางทัศนศาสตร์เรขาคณิตเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับ 3 เรื่องนี้หลักๆนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะ มา ไล่ดูกันทีละเรื่อง นะครับแล้วก็ จะดูว่าแล้วเราจะเอาไอ้หลักพวกนี้เนี่ยนะครับ ไปศึกษาปรากฏการณ์ทาง ทัศนศาสตร์เรขาคณิตได้อย่างไรบ้างนะครับ